สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับสกินใหม่ Violet นะคะ ก็จะเป็นสกินของโนบาระ collab กับ Jujutsu Kaisen นะคะ คลิปนี้นะก็จะมารีวิวกิจกรรมแล้วก็สรุปราคาสกินนะคะ จะมาบอก trick เล็กๆน้อยๆในการสุ่มด้วยนะคะ ท้ายคลิปมีสรุปราคาสกินให้เหมือนเดิมนะคะ บอกเลยว่าสกินของ Violet สกินนี้นะคะ ราคาไม่แรงมากแล้วก็สวยด้วยนะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปเนาะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะคะ ที่คิดว่าจะสุ่มนะคะ ก็ กดมาตรงหน้ารวมกิจกรรมนะ จะเจอกับ กิจกรรมตรงนี้นะคะ จะเป็นเติมคูปองรับรางวัลนะคะ เติมเท่าไหร่ก็ได้นะคะท่านผู้ชมมาเติมเท่าไหร่ก็ได้เติม 5 บาท 10 บาทก็ได้นะคะ จะมารับเป็นโทเค็นทองนะคะ เอาไว้เล่นในกิจกรรมโนบาระนะคะ จะมี ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ของโทเค็นดำด้วยนะคะไว้เล่นเมงูมินะ เข้ามา login รับกันไปนะคะ ก็คือ 7 วันจุกๆ ตึงๆนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะสำหรับใครที่คิดว่าสกินเมงูมิจะมาไม่ทันโทเค็นดำที่เขาแจก login 7 วันเนาะ สกินของตัวเมงูมิของหรือเพนเนี่ยนะคะ จะมาในอีก 12 วันนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 20 ก็จะมาแค่ 2 ตัวก่อนจะมี Violet กับตัวคริกซิกนะคะมา เดี๋ยวเราเข้ามาดูกิจกรรม Violet นะ เริ่มต้น 5 ปองกิจกรรมนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 20 มีนานะคะ จนถึงวันที่ 19 เมษายนนะคะ ทุกคนบอกเลยว่านานมาก มีเวลาให้ท่านผู้ชมเก็บเงินนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ได้นะคะ ก็คือเก็บตังค์กันไปยาวๆนะคะ เดือนหนึ่ง คือรอเลย อันนี้ก็เดี๋ยว รอเข้าเกมนะคะโหลดไม่รู้ว่าคนเข้าเยอะจะบักไหม กิจกรรมนะคะเหมือนเดิมนะ จะเป็นกิจกรรมรังผึ้งนะคะสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ดู รีวิวเอฟเฟกต์นะคะ สามารถไปดูได้ที่ช่องเรานะคะ ได้ทำการ ลงไว้ให้แล้วนะคะกฎกติกาก็ยังไม่มีอะไรโหลดนะ เพราะว่ากิจกรรมก็เพิ่งเข้านะคะ ถ้าเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีให้เลือก 3 ฮีโร่นะคะ แต่เราได้เลือกไปแล้วนะคะ เราเลือกเป็นหินเลื่อนขั้นบัตเตอร์ฟลายอะถ้าเราสุ่มครบ5 ครั้งนะคะ เราไม่แน่ใจว่ากี่ครั้งนะ เหมือนแบบ ตัวเลขมันจะบั๊กนะ ก็จะได้เป็นแพ็ครูปนะคะ จะมีรูปโปรไฟล์อีโมจินะคะ จะมีเป็นเอฟเฟกต์สังหาร แล้วก็ท่าเต้น แล้วก็ถ้า แบบว่าใกล้ๆเต็มเนี่ย คือมันไม่ขึ้นอ่ะทุกคนว่าเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนเป็นแบบภาษาอังกฤษเพราะมัน error นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายจะได้เป็น แพ็ค skin เหรอ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์สังหารกับปุ่มป้ายประกาศนะคะ คือถามเราว่าโทเค็นทองเนี่ย เอาไปทำอะไรนะคะ โทเค็นทองก็คือมี 200 โทเค็นนะคะ นี่ทุกคนของเราที่เราได้ฟรีมาเนาะจากกิจกรรมที่เราบอกนะ คือถ้าโทเค็นทองเนี่ยเราสามารถเปิดฟรีได้นะคะ สุ่มฟรีได้มันจะประหยัดราคานะคะ ทุกคน อันนี้ก็เปิด 5 ครั้งนะคะ ใช้ 56 โทเค็นนะคะมันก็จะขึ้นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราลอง กดไปก่อน เน้นกดสีฟ้าไปอุ้ยเราได้แบบว่า เอฟเฟกต์สังหารแบบเช่ามาประมาณนี้นะคะสำหรับ โทเค็นอะไรอย่างนี้เรามีอยู่ 200 โทเค็นนะคะ เปิดฟรีไปแบบฟินๆนะคะทุกคน ก็ใช้ทั้งหมด 49 ปองนะคะ บวก 136 โทเค็นนะคะ ก็คือ 5 ครั้งแรกเปิดโทเค็นฟรีนะ ถ้าใครมีโทเค็นนะคะ ราคามันก็จะ ถูกลงมาหน่อยนะทุกคนประมาณนี้ เดี๋ยวเราขอดูวิธีรับ โทเค็นจากกิจกรรมอื่นก่อน คือเราไม่แน่ใจว่ากิจกรรมอื่นเนี่ยเขาจะแจก เป็นโทเค็นอะไรเยอะไหมนะคะ ก็น่าจะมีแจกแค่นี้นะคะสำหรับโทเค็นไวโอเลตเนาะ ก็ถือว่าไม่แพงนะทุกคนสำหรับ skin นี้นะไม่แพงเลยนะ ก็สำหรับราคานะคะ เราขอสรุปให้เลยแล้วกันนะคะ ราคาดวงดีนะคะ แบบว่ามีคนได้ราคาดีเยอะมากนะ ราคาที่ถูกที่สุดนะคะจะอยู่ที่ 1,800 ถึง 2,000 ปองนะคะ อันนี้คือราคาดวงดีนะคะ ถ้าสำหรับใครที่เล่นเป็น <laughs> เก็บโทเค็นทองก็ราคาจะถูกกว่านี้นะ มีโทเค็นทองเยอะราคาก็จะถูกกว่านี้นะคะ ก็จะเป็นราคาดวงดีนะคะ 1,800 ถึง 2,000 ปองนะคะ แล้วก็สำหรับราคาเหมานะคะ 2,900 ถึง 3,000 ปองนะคะ ราคาสกินไวโอเลตโนบาระนะคะ ไม่เกิน 3,000 ปองแน่นอนนะคะ ก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,900 ถึง 3,000 แต่ถ้าใครดวงดีเนี่ยอาจจะได้สกินในราคา 2,000 คูปองนะคะ แล้วก็รางวัลพิเศษนะคะ จะออกทุกๆ 10 ช่องนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดกี่ช่องวะ 30 ช่องนะคะ ทุกคนน่าจะเหมาถึงจะได้นะ แต่เราเห็นนะคะ เหมือนในรูปตรงนี้น่าจะไม่มีสกินมาให้นะคะ ทุกคน คือเนี่ยเหมือนจะมีแค่ฮีโร่นะ ถ้าสมมุติว่า เราสุ่มสกินไวโอเลตใช่ปะ แล้วเราก็ได้เลือกฮีโร่มา 3 ฮีโร่นะคะ สมมุติว่าเราได้อยู่ที่ 3,000 ปองนะคะ ก็ลองหาร 4 ดู <laughs> ราคาอยู่ที่ประมาณตกสกินละ 750 คูปองนะคะ แล้วก็เอ้ยไม่เชิงสกินดีแบบว่ารวมฮีโร่ไปด้วยนะคะ ก็ตกตัวละ 750 ปองประมาณนี้ ก็คุ้มอยู่อ่ะ เดี๋ยวเรากดมาตรง ระบบนะคะ ของมันยังจะไม่เข้าระบบเนาะ เพราะว่า <laughs> น่าจะบั๊กอะไรด้วยนิดนึงกิจกรรมเพิ่งมานะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากชอบฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิว Violet ให้ทีหลังนะคะทุกคน